หนึ่ง
กีวีมาหยังกีวี
ป๊อกกี้อยู่ในนี้
ฮะเว้ยไปเฮ็ดอีหยังอยู่ทางในนั่น ฮะ ไผ
ยัง
โอ้ยไปนอนเห่าอีหยังอยู่ในหัน
บ่สำบาย
ฮะ
ลงบ่ได้กัน
โอ้ย
ได้น้อยตายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้กิวี่มาหาน้องณเดชน์
เหรอเจอหรือยัง
ยัง ลึกจัง น้ำรั่วเหรอเนี่ย
ล้างน้ำมันหัว
หยังแม่เฮ็ดหยัง
พวกไก่เลยล่ะ ไปสิจับ ซุ่มย่างอันนี้ให้มา
แวะซื้ออาหารตามสั่งโคกใหญ่ก็บ่ขาย
โอ้ยเขาปิดมันแล้วล่ะ ปิดกินเอา หมูเขาซิ่วเกี่ยว
จับได้แล้ว กินนมได้หรือยังฮะ กินนมได้หรือยัง พี่กีวีมาหาอีกแล้ว เรียกชื่อสิ
นาดี
<laughs> เรียกชื่อใหม่ จุ๊บ เอาใหม่ <laughs> ไม่ถ่ายไม่ทันเอาใหม่ เอาใหม่ถ่ายไม่ทัน
นาดี
<laughs> หอมหรือเหม็น
หอม
ฮะ
หอม
หอมเหรอ จุ๊บค้างไว้นานๆ กล้องจับไม่ทัน เอาใหม่ <laughs> สะดือแห้งแล้ว
จะหลุดเลี่ยง
ใกล้แล้ว คือยืนอยู่ซื่อๆอยู่ คือบ่ยาง ฮะ
เกลียดเลยนะ
คือบ่ยาง
น้องอุ่นจีกับ ต้นพริก ร่างนั้น
ไม่กลัวแล้วเหรอ ทำอะไรลูก
ล้างเท้า
ล้างเท้า มือขีดตมล่ม เป็ดน้อยลอยน้ำผุ่นปุ้ยหลายโตคัก
น้ำ
ซูมบ่ค่อยชัดเลย เดินได้ไหม เดินโชว์สิ
เดินหน่อย
ดมพี่กิวี่ดู จะได้จำได้ ขาวเล่นสไลเดอร์ลิง <laughs> นั่นนั่นนั่น พี่กิวี่จะลองเอาน้ำให้น้องกิน เอากินเป็นหรือยังโอ้กินไม่เป็น
กินแต่นม
จ่อไว้ดีๆ นิ่งๆจ่อไว้แล้วนิ่งๆนิ่งๆไว้ เอา ไม่สน ไม่สนเลย
เสร็จแล้วก็
เทไว้เหมือนเดิมไม่กิน
น้องรางน้องฝนพังหรือไงเนี่ย เห็นแต่อันนั้น
เดินเดิน หัดเดิน เดิน
ไปหา
จะเดินไปไหนนะ เดิน
ไม่ได้เดิน
เดินโอ้ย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  เดิน
ไปแล้ว
เดิน
เขาเหมือนจะพูดภาษา
เอาเดินเดินไปไหนเราไปเนี่ย
เห็นมัน
กินหญ้าเหรอ
งาน
กินหญ้าเหรอ โอ้ยโอ้ยอย่าไปทำมีไข่ด้วยอยู่ในนี้
ใต้ก็ไปใต้ใต้
สงสัยกินเป็นไหม กินไหม
ไม่กินกินยังไม่เป็นกินแต่นม ตอนนี้กินเป็นแต่นม ไปจับหางเขาเขาจะตกใจ วันนี้พี่กิวี่มาเล่นกับน้อง เฮ้ยเหมือนจะกินเป็นเลย เหมือนจะกินเป็นเลยนะ
เลี้ยงหลานเลี้ยงงูไปซะแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเดินไปแล้วเอาไป ไปไหน
เดี๋ยวไปหาอาเล็กนะ
ไปไหน <laughs> ไปแอลกินนมติ ฮะ
กินนม เตรียมกินนมก่อนกินนม ถึงเวลาแล้ว เอาเลขไปเอา
จ้องคนเอาให้กิน
แม่มันเขา
จ้องคนเอาให้กิน ฮะ
เนี่ยอยู่เฮียนมันบ่มีคนเขาลอยบอกม่วงแล้ว
ก็ไปกอดน้องคักแท้น้องมาตกใจเลย
มันบ่มีแต่คน
เอาลาลากัน
ไปก็จ้องมาก็จ้อง
ลากันลากัน ไม่ได้เห็นกินนมเลยเมื่อไหร่จะได้กินนม รอตั้งนานก็ไม่ได้กินนมสักทีเนาะ แม่ไปไหนแล้ว
แล้วก็มาเขาขอบแล้ว
เอาลาแม่
นี่จ้า
มาลาดีๆลาใกล้ๆ พูดดังๆหน่อยแม่ไม่ได้ยินเลยน้องก็ไม่ได้ยินเลย น้องตั้งใจฟัง
โอ้กลับก่อนนะ บ๊ายบาย
พี่กลับก่อนนะ บ๊ายบายณเดชน์ณเดชน์ ไป เหรอ แม่ไปกินหญ้ายังไม่มาลูกรอกินนมอยู่นี่ ลูกทำไมไม่ไปกับแม่ หิวนมไม่มีแรงเดินเลย
อเล็ก อเล็กให้อยู่นี่รู้เปล่ามันร้อน
ไม่มีแรงเดินเลยหิวนม ไป พ่อทานแล้วคุณ สีคำ